กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ปัจจุบัน Android สิบห้า นะครับ อ่า ต้องบอกก่อน อ่ะ เดี๋ยวเล่าที่ไปที่มา เอาเครื่องที่ผมได้ลองทดสอบดูนะครับ ก็จะเป็น เอ ห้าสิบหก ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดมาแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าซีรีส์ A ที่ออกมาปัจจุบัน อ่า ยี่สิบหก สามสิบหก อะไรพวกนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นเก่ากว่านั้นไม่แน่ใจนะครับ และรุ่นที่ผมเอามาทดสอบวันนี้นะครับ จะเป็น เอส ยี่สิบห้า Plus นะครับ เป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่ อ่ะ เข้าเรื่องครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับว่าเราสามารถกดปุ่ม power เพื่อเรียกใช้งาน เอ ไอ ทั้งหมดได้กี่ตัวนะครับ อ่า ก่อนอื่นเข้าไปที่
การตั้งค่า
การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า Google บริการ คุณสมบัติขั้นสูง และปุ่มด้านข้าง
แล้วก็มาที่คุณสมบัติขั้นสูงนะครับ บอกไว้เลยว่ามากกว่า สอง ตัวแน่นอนนะครับสำหรับ เอ ไอ ที่เราสามารถเรียกได้
คุณสมบัติขั้นสูง
เข้ามานะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มด้านข้าง
ปุ่มด้านข้าง
โอเค เดี๋ยวจะไปกันเร็วๆหน่อย
ปุ่มด้านข้าง
นะครับ ปุ่มด้านข้างก็มาที่กดค้าง
วิกดค้างไว้ ตัวช่วยดิจิตอล Google
อ่า อันนี้ค่าเริ่มต้นของผม ผู้ช่วยดิจิตอลจะเป็น Google นะครับ ก็คือ Gemini นะครับ
กดค้างไว้
ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวสำรวจหน้านี้ก่อน เข้ามาในหน้านี้ เดี๋ยวบันแท็บเข้าไปนะครับ ในผู้ช่วยดิจิตอลนะครับ
กดค้างไว้
กดค้างนะครับ
เลือกไว้ ตัวช่วยดิจิตอล Google
อ่า Google
ตัวช่วยดิจิตอล การตั้งค่า
อ่า เดี๋ยวค่อยแวะมาดูเมนูนี้
ไม่ได้เลือกไว้ Bixby
แล้วก็มี Bixby เป็นตัวที่สองนะครับ ต่อไปก็เป็น
ไม่ได้เลือกไว้ เมนูปิดเครื่อง
เมนูปิดเครื่องนะครับ ก็คือถ้าใครที่อยากจะกด power ค้างเป็นการปิดเครื่องก็เลือกตรงนี้ แต่จริงๆแล้วผมว่าเอามาใช้กับผู้ช่วย เอ ไอ ต่างๆ จะได้ประโยชน์กว่าครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะกดปุ่ม power และปุ่มลดเสียงพร้อมกันค้างเอาไว้ ก็จะเป็นเมนูปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็
ไม่ได้เลือกไว้ Bixby
ปัดกลับมานะครับ จะเจอ Bixby อันนี้เป็นตัวที่สองที่เราสามารถเลือกได้ จริงๆแล้วเจ้าตัวเนี้ยเป็น เอ ไอ ตัวหลักที่ติดมากับเครื่องนะครับ แต่ว่าด้วยภาษาที่อาจจะยังไม่ค่อยรองรับกับไทยเท่าไหร่นะครับ พื้นฐานจะเป็นอังกฤษเนอะถ้าใครใช้ได้ ก็อ่ะเป็นตัวที่สองนะครับ ที่เราสามารถใช้ปุ่มด้านข้างเรียกได้ ปัดซ้ายกลับมา
ตัวช่วยดิจิตอล การตั้งค่า
นี่นะครับ เข้าไปดูนี้
แอบตัวช่วยดิจิตอลพื้นฐาน แอปตัวช่วยดิจิทัลพื้นฐาน
อ่ะ เดี๋ยวสำรวจกันนะครับ
เลือกแอปตัวช่วยดิจิทัลเริ่มต้นของคุณ ผู้ช่วย เอ ไอ ที่แนะนำ เลือกไว้ Google
อ่า นี่ Google Gemini นะครับ หรือว่าใครไปตั้งค่าเป็น Google Assistant ก็สามารถเรียกใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ปัดมาอีก หมดยัง
แอปอื่น ๆ ที่รองรับ ไม่ได้เลือกไว้ ChatGPT
อ่า เราสามารถที่จะเรียก ChatGPT ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบใช้ ChatGPT แล้วก็
แอปผู้ช่วยสามารถอ่านข้อมูลบนหน้าจอของคุณได้ แอปบางแอปยังส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปยังแอปผู้ช่วยด้วย ย่อ
หมดแล้วครับ เท่าที่ผมลองทดสอบกับ เอ ไอ หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว ChatGPT นี่แหละครับ ที่เราสามารถที่จะเพิ่มเข้ามาในการกดปุ่ม power ได้ อันนี้เขาเพิ่มมาอัตโนมัตินะครับ ก็คือตัวแอปรองรับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การเรียกใช้งาน เอ ไอ โดยการกดปุ่มด้านข้างนะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกใช้ตัวไหน ก็ทาง Samsung จัดมาให้เลือกได้ถึง สาม ตัวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก่อนจะทำคลิปก็แวะไปดูช่อง ไอ ที ไม่มีไกลตัวนะครับ ขอกล่าวถึงสักนิด อ่า เป็นความรู้ที่ดีครับ เกี่ยวกับการกดปุ่ม power แล้วป้อนข้อมูลด้วยเสียงได้ อันนี้จะบอกเลยครับ ต่อให้เราจะเปลี่ยนผู้ช่วยตรงนี้เป็น ChatGPT หรืออะไรก็แล้วแต่ที่รองรับ ความสามารถนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อาจจะอยากจะกด power เพื่อป้อนข้อมูลด้วยเสียงได้เหมือนเดิม แต่อยากใช้ ChatGPT โดยที่ไม่ต้องปัดไปหาแอปให้ยุ่งยาก ก็มาเพิ่มทางเลือกตรงนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีก ก็จะมาแนะนำกันอีกเช่นเคย แล้วก็ช่วงนี้ผมก็จะลงข่าวเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากส่วนตัวชอบการสรุปเนื้อหาของ Notebook เอ ไอ นะครับ ก็อาจจะได้ฟังข่าวสารกันเยอะหน่อย เพราะว่าถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์หลาย ๆ กลุ่มก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบส่งข่าว ก็เลยเอามานำเสนอในรูปแบบใหม่ ๆ นะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หยุด